เช้าวันอาทิตย์ ที่ 29 เดือน 8 วันนี้เชิงมีแดด แล้วบ่ายก็ตกอีกฝน นี่ครับพ่อพี่น้อง หน่อไม้ต้มไว้ วันนี้จะมาทำน้ำพริกกะปิครับ แต่ผมทำไม่เป็นหรอก เดี๋ยวต้องปรึกษาผู้รู้ เดี๋ยวเตรียมของก่อน มะนาวจะปาดแค่เปียงเดียวพอแล้วนะ มะนาวเปรี้ยวๆ เปียงเดียวพอ มะนาวยังกะส้ม มะนาวเปียงเดียว ปิด เราโทรถามเมีย โทรหาเมียแล้ว โทรหาเมียก็ยิงเอา ยังใช้รุ่นนี้อยู่เลยผม นี่ครับ อยู่คนเดียวเวลาทำกินน่ะ เองเป็นลูกชายเองเนาะ โทรถามเมียก่อน บางสิ่งบางอย่างเองก็ทำไม่เป็น ก็ต้องถามผู้รู้ ถ้าส้ม
กรุณารอสักครู่ค่ะ ระบบกำลังต่อสาย
นี่เป็นไง เป็นไง
ปลายทางปฏิเสธรับสาย
วางสายแล้วเดี๋ยวเมียก็โทรมา ผมไม่อยากบอกนะครับว่าผมเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ แต่ผมทำไม่เป็นจริงๆ ครับ มีแต่แม่เลยแกทำให้กิน เองโทรไปเครื่องน้อย <laughs> เมียโทรมาเครื่องใหญ่เฉย โทรอีกทีหนึ่งก่อน แล้วโทรอีกทีหนึ่ง
กรุณารอสักครู่ค่ะ ระบบกำลังต่อสายให้คุณ กรณีปลายทางปฏิเสธรับ
โทรมาแล้วครับพ่อพี่น้อง อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ ไม่ได้ว่าแกล้งนะเนี่ย ฮัลโหลเธอ ไอ้อะไรวะ ที่ฉันถามเธอทำน้ำพริกกะปิเขาทำไงวะ บอกนี่ดู ฉันทำไม่เป็นเว้ย
ตำพริกกับกระเทียม
เดี๋ยว อันดับแรกตำพริกกับกระเทียมแน่ โหล
ใส่พริกหลายบ่ล่ะ
บ่ ฉันกินเผ็ดไม่ค่อยได้ เธอก็รู้อยู่
ใส่แค่ 5 เม็ดก็พอ
5 เม็ด อ่ะ เม็ดน้อย แถมได้ไหมล่ะ แถมจะ 7 เม็ดเด้อ มันเม็ดน้อยนึง เดี๋ยวใส่กระเทียมก่อน โอ้
พริกกินบ่ล่ะ
ไอ้พริกสดนะ พริกสดก็ไม่มีหรอก เอามาได้ แต่ว่าพริกผงก็มีอยู่ เธอเอาอะไรมาดา บุญทัน อาจารย์บัดดุงแกไปค้นปุ๋ยให้
แถมไม่อยู่เนี่ย บ่ต้องเอา เออ พอดีตอนบ่ายแม่จะไปเก็บพริกช่วยยายเมี่ยงไง ให้เอาพริกดิบไปได้ พริกสดไปได้เนาะ เอาพริกแดงไปได้เนาะ
เออ เอามาฝากป๋าบึงกาฬนะเด้อ เอามาฝากสามคนแหละ บอกยาย มีอะไรก็มาฝากแกเด้อ ให้บุญ ให้อาจารย์บัดดุงแก
ประจอมฉันแบ่งไปอยู่ จอมแบ่งให้สามถุงเลย ที่บุญทันจะมีมาประจอมเอาไปฝากป๋าได้
แล้วก็ไอ้พวกป๋าไม่มีเลยนี่ ป๋าทิ้งไปหาที่เธอไปดักไปแล้ว
ได้พริกสดไปที่บุญทันไปทำ จะทำยังไงล่ะ
เอา ไม่มีกล่องโฟมนี่
เนี่ยมันจะทำแดดเดียวเนี่ย มันบ่มีปลาเขาหาบ่ได้ไหม
อ๋อ นี่
เออ ปลาขาวน่ะ
กะบ้านป๋าหลายเนาะ กะบ้านเมียนี่ ป๋าหลายๆ เออ เราทำไงต่อคะนี่ เองก็ตำพริก บอกเลย เดี๋ยวฉันจะทำละ
ตำกระเทียมให้มันแหลก แล้วก็เอากะปิใส่กันครึ่งช้อนก็พอ บ่ต้องใส่หลาย ใส่หลายมันเค็ม มันเป็นกะปิ
อ๋อ เองต้องตำพริกกับกระเทียมมันแหลกก่อนนี่ ให้แหลกไหม ให้แบบฉีกกา ยังไง ไม่เข้าใจ
ให้มันแหลกเลย
ทำให้มันละเอียด ไม่ละเอียดมากแล้วอะ ยังไง เอาพอดีๆ เนาะ
แล้วก็กะปิใส่ กะปิใส่แค่ครึ่งช้อนก็พอ
พอ ไม่ต้องละเอียดหลาย
ตำกะปิใส่ครึ่งช้อนแค่นั้นแหละ
เอากะปิใส่ครึ่งช้อน
ใส่ครึ่งช้อนก็ลงไปตำรวมกันกับ
นี่ ถ้าว่าช้อนหนึ่งมันก็จะหลายโพดนี่
ช้อนหนึ่งมีแต่กะปิ มันจะบ่มีพริก
โอเค ถ้าใส่หลายกัน นี่เด้อ ครึ่งช้อนฉันใส่ไปแล้ว
เออ ก็มาโขลกปนกันกับพริกกระเทียม
นี่ก็ต้องโขลกปนกันอีกรอบหนึ่ง เอา ทำอะไรกันฉันก็ทำอะไรไม่เป็นเว้ย เพิ่งหัด
ตอนนั้นก็พ่อ เขาไปแล้วก็พ่อก็ตักใส่ถ้วยละลายเลย
ซ้ำนี่
เออ
โอ้ฉันคิดแต่มันทำยากได้ โอเคเด้อ thank you เด้อ
เดี๋ยวต้องไปละลายใส่
เดี๋ยว
ผงชูรส
ใส่
มะนาวใส่น้ำตาลนิดนึง
ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง
น้ำปลาที่เพิ่งใส่แล้วก็ใส่
น้ำปลาจะเพิ่งใส่
รากมะนาว
ใส่น้ำไปก่อน
ใส่น้ำก็ต้องใส่หลายใส่แค่นิดเดียวก็พอถ้ามันจืดก็ค่อยใส่น้ำปลาไปแค่นั้นแหละ
โอเคเองต้องอย่าน้ำปลาอย่าเพิ่งใส่เองต้องลองชิมก่อนใช่ไหมเข้าใจแล้ว
เออก่อนทำไม่เค็มค่ะกับพี่ไม่เค็มเนี่ยก็ไม่ต้องใส่น้ำปลา จะบีบมะนาวใส่น้ำตาลแค่นั้นแหละ
นี่ตอนเช้าเธอกินข้าวกับอะไรล่ะ
โอ้ยยายเจ๋งมันเนี่ยนะก็ถอดปลาซาบะแค่นิดเดียวได้กับ
โอ้โห
ขนม
อยู่บ้านกินปลาซาบะฉันอยู่นี่กินน้ำพริกกะปิแน่นอนจริงอ่ะ <laughs> โอเคเด้อ thank you เด้อ
แต่ว่าบ้านทิ้งฉันไปหาหมอไงเขาก็เลยพากันไปรถขับไปเลยซื้อปลาซาบะมาเลยสองบาท
เด้อ เมื่อวานนี่ เธอไปไอหมอก็ไม่อยู่เนาะจะไปฝากทองโอเคโอเค จ้าจ้าจ้า สวัสดีจ้า วางสายไปแล้ว เมียไม่รู้หรอกว่าผม <laughs> ชกไทย <laughs> เอาตามเมียบอก ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เรื่องแบบนี้ อย่าว่าแกล้งนะผมมันเคยแกล้งใครหรอก สิ่งไหนรู้ก็รู้ถ้าเรื่องหลุดพอรู้อยู่ครับ เพราะว่าป๋าบึงการแกบอกอันนี้ต้องให้เมียบอก นี่ ตามสูตรเมียเลย น้ำปลาจะเพิ่งใส่ น้ำตาลนี่เรื่องน้ำตาลซื้อมาแล้ววาน ตอนนั้นมันหมดครับ ใส่ไม่ต้องหลาย จากหลายไม่หลายเองก็ไม่รู้เองก็กล่าว ชอบไงใส่ไงนะพ่อพี่น้อง มะนาว ซ้ำโอ้มะนาวซ้ำเปรี้ยวเลยเดี๋ยวผมลองกินอ่ะ กล้าใส่หลายดอก พอ ไม่กล้าบีบหมดผมกินเปรี้ยวไม่เป็นเขาละค่อยมัน ไม่บอกจะใส่ผงชูรส ได้ โอ้นี่แหละพ่อพี่น้องลูกผู้ชายอยู่คนเดียวเมียก็ไปอยู่บ้าน บางทีก็ทำไม่เป็นก็ต้องโทรถามว่า พอ เมียบอกแล้วก็ใส่น้ำ โอ้ น้ำหมด น้ำ เติมน้ำมันมาคือเก่า พอ ไม่ต้องใส่หลาย ส่ำนี่แหละวะ ส่ำนี่ภาษาโคราชคือว่าเท่านี้เลย โอ้ เองคิดแต่ว่ามันยาก โอ้ คราวนี้ก็จำได้แล้วคราวนี้ ตำพริกกับกระเทียมใส่กะปิ แล้วก็มาปรุงข้างนอก โอ้ รู้ด้วย รู้แล้ว ชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวหลาย ถ้าชอบเปรี้ยวหวานก็ใส่มะนาวกับน้ำตาลอย่างละครึ่ง เออ แค่นี้ก็พอ สูตรง่ายๆ เออ เข้าท่าอยู่เฮ้ย เดี๋ยว ชิมก่อน ได้การเนาะ สูตรง่ายๆ นี่ครับพ่อพี่น้อง ได้ อยู่คนเดียวกินคนเดียว บางทีไม่รู้ก็ถามเมีย อ๋อ นี่ครับ นี่ครับ อร่อย ได้การแหละ ถ้าไม่ได้การก็ ก่อนจะถึงกาญก็ถึงราชบุรีก่อนแล้วครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการชม สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงกันทั่วหน้าเด้อพ่อพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนครับ ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสใส่เจลครับ อันนี้ผมอยู่ห้องนะครับ ไม่ได้ออกไปไหน ออกไปผมก็จะใส่ของผมนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการชม สวัสดีครับ